สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ Ann in Aussie วันนี้นะคะเป็นวัน Australia Day และวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ อากาศดีมากทุกคนจะให้ดูเนาะอากาศดีจังเลย วันนี้เราก็เลยได้โอกาส ไปเดินเล่นข้างนอกกันอาจจะไปดูพาเลทไปเดินเล่นที่หาดนะคะ
วันนี้นะคะ
ไปกันเลยจ้า รถติดนานมากค่ะทุกคนดีนะไม่ขึ้นรถเมล์ ตอนนี้นะคะ ก็มีขบวนประท้วงนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นรถเมล์ก็เลยต้องเปลี่ยน plan มาขึ้นรถไฟแทนนะคะ รถติดยาวมาก เราจะไปถึง Circular Quay ตอนไหนเนี่ย วันนี้อากาศดีคนออกเยอะมากนะคะ ชาวออสซี่ก็จะมาฉลองมีคนถือธงอะไรบ้างเนาะ อ๋อ ตอนนี้อยากกินกาแฟมาก ไปหาซื้อกาแฟก่อน Thank you ได้แล้ว coffee ค่ะ จุดนี้นะคะทุกคนเขาก็จะมีกิจกรรมทางน้ำนะคะ จะมีเรือมาโชว์เนาะ เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูนะคะสำหรับวันชาติออสเตรเลีย กาแฟหกใส่เสื้อจ้า ไม่สวยเลยวันนี้ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือไปแมรี่นะคะ ระหว่างทางก็จะมีเรือเนาะ เรือใหญ่เรือเล็กนะคะ เรือใบก็มีนะคะ ส่วนใหญ่ออสซี่ก็จะมา ออกมาฉลอง แล้วแต่สถานที่นะคะ บางคนก็จะมีเรือของตัวเองเนาะ ก็จะมาแบบล่องกัน เพราะอากาศแบบดีมากค่ะทุกคนดูสิ เขาก็จะมี decorate เรือของเขาเนาะ อันนี้ก็จะมาเป็นแบบ คงเหมาลำกันมาเนาะ ปาร์ตี้บนเรือนะคะ สนุกสนาน ส่วนเราก็นั่งเรือสวยๆข้ามฟากไปหาเพื่อนที่แมนลี่นะคะ ไปชมบรรยากาศหาดสวยๆที่แมนลี่เนาะ อย่างว่านะคะที่ออสเตรเลียนะคะก็จะล้อมรอบไปด้วยทะเลเนาะ ไปที่ไหนก็จะติดแต่น้ำนะคะ ทะเล ocean เต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเทียบท่าแล้วนะคะ เราก็ถึงที่หมายของเราแล้วค่ะทุกคน นกกี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนนกกี้นะคะ คนเยอะมาก
Welcome to Manly.
ค่ะ โอ้ my god เด็กน้อยเยอะมาก เราจะเดินไปที่หาดแมรี่กันจ้า สองสาวกำลังเซลฟี่กันอยู่จ้า Happy Aussie Day <laughs> ตอนนี้นะคะเราจะขึ้นไปที่ไหนนะน้องกี้แชลลี่บี
Shelly Beach
ไปกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ เดินไปทางนี้เนาะ แล้วก็เดินเลาะไปนู่นเหรอ เดินไกลเหมือนกันนะ ต้องขึ้นเขาไหมอะ
ไม่ต้องขึ้นเขา
ไม่ต้องขึ้นเขาเหรอ โอเคนะคะ เจ้าถิ่นจะพาไปนะคะ ตอนนี้ <laughs> มุมนี้สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป trekking เบาๆ hiking หน่อยๆ แล้วก็เดินย้อนกลับมานะคะ โอเค เราจะเดิน ไปชม จุดชมวิวนะคะ อะไรนกกี้เล่นกับหมา Oh my god cute มาแล้วเป็นจุดชมวิวเบาๆ ฮัลโหล สวยงามค่ คุณเขาถ่ายจุดชมวิวนะคะ ให้เพื่อน Beautiful smile ลมแรงมากเลยค่ะ อากาศดีมากเวอร์ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะลงไปข้างล่างนะคะ มีละอองน้ำด้วย นะคะ ดีค่ะ ไม่มีคนเลย
Oh, hello. But I love
แน่นอน Please follow me.
Where are you?
แม่ขิงจะบอกนะคะ
ภาษาไทย ก็ตอนแรกจะเดินจาก Manly Beach ใช่ไหมคะ Go up to that headland.
อ๋อ
We plan to walk across the headland to the fresh water, but
อันโน้น อันโน้น
yeah, we change the plan. That one is fresh water in the middle.
Oh, that one fresh water.
And if you walk along the headland, right, and that one is Curl Curl Beach.
ไปทางโน้น เคอร์บีตรงโน้น
Yeah.
โอ้ยไก่ เดินลงมาแล้วนะคะ มืดจังเลย Oh, so many people on the beach. Let's go. ไปไหนต่อดี มาร้านนี้จ้า ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่าย
Selfie queen. She's a selfie.
Ignore me. I haven't selfie for long, long time.
She taught me how to selfie. Like a proper selfie.
อาปาก
สวยมาก
วันนี้มาแบบเป็นสาวออสซี่นะคะสามคน เข้ากล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไหนอ่ะ นี่
5 โมงเย็นที่แมนลี่แล้วนะคะ
5 โมงแต่แดดออกแรงมาก
แดดแรงมาก เพราะว่า summer daytime มันจะ longer than night time นะคะ
ค่ะ ใช่
Oh, this is good one.
คนละตัวไหมสองตัว20
No, I have a lot of
สีชมพูน่ารักจัง
tops now.
น่ารักค่ะ
That's nice color.
ตอนนี้ กำลังแบบว่า sale sale continue นะคะ
2 for 20
end of year sale
สวยสวยเหมือนที่เขาคล้ายๆที่เขาใส่เลย แบบเนี้ยสวยใส่แล้วแบบ
Yeah, nice.
มีไหล
เออ มีหลายขาวก็จะดูแบบผู้ดีนิดนึง
เฮ้ยสองตัว20
เครื่องดื่มเราจะมาแล้วนะคะ ชื่อ Apple Spritz แล้วก็ Red Wine นะคะ ได้เครื่องดื่มแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ your red wine
นี่ไม่น่าจะ
มาแล้ว
ตรงไหน
โอ
ไปแต่งเอาเองนะ
้อายะหนึ่งหนึ่งเชียร์ค่ะ เชียร์ค่ะนกกี้ โอเคค่ะ Aussie Day น้องขยันจังเลยค่ะ เก็บขายะเก่งมาก ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็ได้เวลากลับถิ่นฐานของเราแล้วค่ะทุกคน ก็นั่งเรือข้ามฟากไปที่ Circular Quay นะคะ ระหว่างทางก็เจอเรือแปลกๆอยู่เนาะ เห็นไหม เรือยังกับโจรสลัดเลย แล้วก็ใกล้ถึงแล้วก็จะเห็น Harbour Bridge นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เห็น Opera House ค่ะ และจุดนี้ช่วงค่ำๆเขาก็จะมีการจุดพลุเฉลิมฉลองวันชาติกันนะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศช่วงเย็นดูสิแสงแดดกระทบกับโอเปร่าเฮาส์สวยมาก แล้วตอนนี้นะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมช่วงค่ำนะคะสำหรับวันชาติออสเตรเลีย ดูสิคนเยอะมาก ทั้งฝั่ง Harbour Beach แล้วก็ฝั่ง Opera House นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจากแมรี่แล้วนะคะ ก็นั่งรถไฟต่อมานะคะ ก็จะเดินกลับบ้าน อีกประมาณ 5 นาทีก็จะถึงบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ 5:30แล้วนะคะ ก็ค่ำแล้ว ยังไงก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย